วิ่งลงน้ำวิ่งลงน้ำดอกนี้เพื่อเตียเจ็บแล้ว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  เจ็บแล้วเจ็บร่วงโอ้โหพี่อะเทพธนูไอ้น้องอย่ามาวัดกับพี่หุยหุยในตัวนี้ของ
หลับ หลับ หมายถึงพี่อะพัง
อืม มันมันออกมายังออกมายัง
ยังเลยพี่
พี่เจมส์พี่เจมส์เอาเอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หน้าจอก็เสียไอ้นี่ก็โดนยิงอีก สวัสดีคุณแดงแดงครับสวัสดีครับ
มันไม่กล้าออกว่ะโอ้แม่ง
มันไม่ออกเลยเหรอพี่
กลัวเรามันกลัวเรามันกลัวเรา เฮ้ยเราเคาะธงเคาะถังทีนี้รอไป
ไปพี่ แล้วเราเข้าไปพวกเมืองเมืองเศรษฐีอะพี่เนี่ยไอ ไอเนี่ยน่ะ
มันมันวิ่งออกอีกฝั่งครับพี่ข้างหลังผมนะ
ไอฮาร์โบอะพี่ข้างหน้าเห็นนะ
นี่เนี่ย ไหนไหนไปฟาร์มตรงไหนอะ
เมืองเมืองข้างหน้าพี่
เมืองคนรวยพี่เมืองเนี้ย
ใครออกมาจากเมืองนั้นรวย
สวัสดีครับโจ๊กโรงครัวสวัสดีคุณสุรสิทธิ์ด้วยครับเออเนี่ยฟาร์มไปเนี่ยเออ เก่งเก่งเก่ง
ไหนเดี๋ยวเราครับหน้าไม้แล้วนะ ไปพี่ตรงไป
เฮ้ย มันนั่งมึงก็ยังไปแทงกูเหรอเนี่ยโอ้โหมันคงจะยอมมอบอะแบบเอาฆ่ากูเลยแล้วกัน
เจมดูพี่เจมดู
โอ้ยไม่ฆ่าคนแบบโหดที่เอามาหิดว่ะ
ไปพี่ไปเมืองข้างหน้าพี่เจมไปเมืองข้างหน้า พี่มันตัวเปล่า
ไปไปไป พี่ยิงหมดอะพี่เลียว
พี่ไปทำมัน
เฮ้ยเอาหมูยิงหมูยิงหมูเอาของ
หมูมันสู้ได้
เฮ้ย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  ดอกทองเฮ้ยเฮ้ย
พี่เจมพี่เจมธนูธนูมีคนมีคนธนูยิงผมยิงผมหน้าผมหน้าผมหน้าผม
จะลอยข้างหน้าจะลอย เอ้ยโดน
โดนโดนโดน
โอ๊ย ผมล้มพี่พี่
ผมชาร์จพี่ผมชาร์จผมชาร์จ ล้มล้มพี่ล้มล้ม
สวย ตาย
พี่ร้อยกลับมาดิ
เฮ้ยได้ได้บิวพี่ได้บิวได้บิว
กลับเอ้ยได้บิวเร็ววะ
ได้ได้บิวเลยพี่
ไอ้ได้บิวเร็ววะ
เฮ้ย
ไอเนี้ยธนูเองนี่ ขอบพระคุณมินิสกีต่อสามเดือนที่เท่าไหร่อ่ะสองปีห้าเดือนว้ายขอบพระคุณมาก
รวมมาเลย
มียายปะ น่าทำไมเกมมันมืดๆวะ
นี่แหละนี่น่าจะเป็นบ้านมันหลังนี้น่าจะเป็นบ้านมัน
พี่ว่าชุดผมเท่ไหมพี่แดง
ไอตัวเมื่อกี้มันชื่ออะไร
เพราะมันไปเซ้งเข้ามาอีกทีนึงอะพี่
ผมผมได้บิวมันแล้วพี่
ในไปตัวนี้เดี๋ยวมันมีพิรุษ มันมีพิรุษเนี่ยเฮ้ยธนูกระสุนธนูพี่จะหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเราวิ่งฟาร์มไปตามทางกันมา เราเมื่อกี้เราสับหมูยังยังนี่
ยังพี่ยังเฮ้ยเอ้ย
โอ้ยอุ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 ้ย
บังอาจบังอาจ
มันเอาอะไรไปยิงอ่ะ
บังอาจมันมันเอามีดมีดมีดกระดูกแทงพี่
โอ้โห
ไอ้จะลอยเอาธนูไปมันมีธนูแบกกระสุนไปนี่อะ
มีมีลูกป่ะมีลูกป่ะ
เฮ้ยพี่เจมามา
มีพี่อยู่ยี่สิบลูกอะพี่เอ้ยสิบเอ็ดลูก
ขอหน่อยขอหน่อยพี่เหลือแปดลูก
ให้แบ่งกันนะพี่
ไป ไปเราไปเรามามา
ผมมีหก
พี่ยิงแม่นสุดมานี่พี่ยิงแม่นสุดน้องไปไปสับหมูก่อนมานี่ ได้ลุ้นกับ เอส พี พี ก็แบบนี้แหละวัยรุ่นโรบินฮูด คิด เมียสั่งห้ามผมดูยกมือขึ้นเดียวเท่านั้นแหละอ๋อเมียเมียไม่มีปัญหาเลย คิงมาดูพีอยู่อะไรวะเนี่ยโอ้
เอามีดกระดูกเอามีดกระดูกหัน
อะไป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 
พี่พี่มีผ้าสักหน่อยไหมเราเรากลับไปตั้งหลักกันนะพี่
ไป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  เราไม่มีแม้กระทั่งที่ขุดหินเน่ะเนี่ยเอ้ย
พี่ข้างหน้าพี่ข้างหน้า
เหมือนเพิ่งเกิดมันยกมืออยู่นะยกมืออย่าไปทำมันอย่าทำมันอย่าทำมัน มันยกมือยกมือทำมันเอาหินตีพี่อีกทุบมันเลยนะเว้ย โอ้โหมึงก็แวะแท็กมันเนาะ มันก็ยกมือแล้วเนี่ย
<laughs> โคตร มันมันไม่มันยกมือบอกว่ามาดีมาดีบอกเงี้ย
ผมยกมือปิดคอมนอนเฮ้สวัสดีครับพี่อาทิตย์บุญภูบดีครับผม
มันยกมือบอกมาดีมาดีบอกเงี้ย
อาหาร
เจ็บหลังเข้าเจ็บหลังเข้า เออ เออ
อือ เนี่ยโอ้โหตกกระเด็นเลยเป็นไงล่ะแม่งเธอนี้โคตรเถื่อนเลยแล้วพาพี่มาเจอแต่ลำบากลำบากชีวิตเนี่ย
เออ เล่นสบายสบายไม่ชอบพี่มันไม่ลำบาก
โอ้
เอออันนี้เล่นอะไรกันเหรอครับ
เล่นเปล่า
เฮ้ย
อะไร
เขาว่าเองเขาว่าเองฟาร์มเก่งนี่มันจริงก็วะ
เอาบังอัดอ่ะ เอาบาร์เอาฟาร์มอีกแล้วเหรอ ไอ้ไม่เล่นอะไรอ่ะ
ผมเอาอาหารไปเผาพี่
เล่นรัดนี่ไง
ไม่หรอ
ไอ้รัสเซอร์คูณสองอะดิ
โอ้โห
มันใจเป่า
เต็มห้านะเต็มห้ามามาดิ
มันก็เตะมาดิพี่
ยัง
ก็พี่โดนนิดเลยนะ
กินเรียน
อ๋อ
เอาไม่เล่น
ไม่เล่น
ไปช็อตกันก็ต้องเรียนใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ใช่พี่
เฮ้ยแต่พี่มีอีโวก้านี่ด้วย
ครับแต่กระสุนนะพี่แล้วเผาเผาซันเฟอร์เนี่ยคาลูกบ้องเลยปะ
<laughs>
ใช่มีชุดใส่อยู่คนเดียวนี่โกงนะนี่
เราไปวิ่งฟาร์มกันดีกว่าน้องดูปืนพี่น้องนี้เป็นไง
มันโกง
ของเราเต็มกล่องเลยว่ะพี่
อะไร บ้านบ้านเราโคตรรวย
พี่เดี๋ยว
ไม่ได้ชื่ออาทิตย์ชื่อหมูบินเฮ้ยผมจำได้สวัสดีครับคุณรับพิพัฒน์สวัสดีครับยินดีต้อนรับขอบคุณยี่สิบร้อยจากเด็กรักเด็กรักด้วยขอบพระคุณมาก
ดูดิ
ขับพี่แอคเลยไหมพี่
ขับได้ปะ
เรียนเลยพี่เหรอ่ะ
พี่มีแต่ที่ตัดไม้อะไปไหนแล้ววะ เอ้ยที่ตีหินมี
นี่เซิร์ฟเซิร์ฟปกติมันก็มี bandit camp นี่หว่า เห็นปะเนี่ย
มีพี่
ใช่พี่มี
เราวิ่งฟาร์มไปทาง outpost เลยดีกว่าไปนี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งฟาร์มไปทางไหนดี ทาง harbor ก็ได้มั้งในใกล้ๆนี่จะได้เอาของไปย่อยด้วยปะ
ไปดิพี่เอาเอาของไปช่วยด้วยพี่ เจอหินใครแวะตีมาที่ตีหินมาแล้ว
ฮะ เฮ้ยตีหินเลยเหรอวะ
ตีหิน ชอบตีเปล่า
กินกินอาหารก่อนก็ได้พี่
พี่แต่งตัวจนเกินนะน้อง
นี่จ่าลอยมันรวยคนเดียวพี่
ผมแต่งตัวเลยอ่ะ
แต่พี่แต่งตัวทรงรวยไปนึง
พี่ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
แป๊บนึงพี่กำลังแต่งตัวทรงรวยอยู่
เอายังไม่มีใครออกมา
อย่างอย่างพี่
จะเปรี้ยวอยู่แล้วเมื่อกี้ข้างบ้านก็มีคน
อ่ะพี่พร้อมแล้วไปเรา แต่งตัวทรงเปรี้ยวนี่คือแต่งตัวทรงมะม่วงเหรอวะ
ทรงแหนม
ไปพี่พร้อมแล้ว
ไปพี่จะอะไรไว้ยัง
ผมวิ่งตามหลังพี่มาเนี่ย
เออ มาตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย
ไอพี่รวยอย่างกับพี่พี่ไปค้ำหน้าไม้มันเลย
อันนี้มันตึงกว่าธนูไทเทเลยด้วยพี่เนี่ย
เฮ้ยผมว่าไทเทพี่โคตรเท่อะ
มันเห็นชุดเรามันก็วิ่งแล้วพี่พวกเนี้ย
<laughs>
เห็นชุดไอเนมนี่คือมันวิ่งเลยเหรอสภาพอย่างเงี้ย
วิ่งใส่อะดิพี่
โอ้ ขอบคุณสี่โอ้ยต้องกดดาวตั้งสี่ดาวขอบคุณครับน้องเอ็มเทเลทับบี้ขอบพระคุณมากครับผม thank you for donation นะครับเด้อวันนี้พี่เตโชด้วยครับวันนี้อ้อยคนเดิม ขอบคุณสี่สิบดาวครับใครอยากสนับสนุนกดดาวสนับสนุนได้นะครับหรือว่าแค่กดแชร์ก็ถือว่าสนับสนุนแล้วนะครับ เฮ้ย เราเราฟาร์มไปตามทางนี่ ไม่เห็นมีถังเลย
พี่พี่มีตัวเปล่าอะ
ไอพี่
อย่ายิงมันเลยเปลืองธนู
มันมันตะโกนอะไรพี่มันตะโกนเรียกอะ
ใช่เหรอวะ มันกำลังทำอะไรอยู่อะมันสับอะไรอยู่อะสับศพคนเหรอ อ่ามันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวเกินกฎหมายกำหนดเลยหมอนี่ เฮ้ยมีธนูมีธนูยิงมันเลย มันมีธนู
ไหนพี่ไหน
ฝั่งนี้
เดี๋ยวผมรวยแล้วพี่
โดนหนึ่ง
ผมไล่ไล่ผมไล่ ผมไล่
วิ่งหลบไปหลังหินแล้วหนีไม่พ้นหรอกหนีไม่พ้นหรอก
ผมผมเข้าขวาผมเข้าขวาพี่ออกซ้ายเลย
มึงวิ่งออกซ้ายวิ่งออกซ้าย วิ่งลงน้ำวิ่งลงน้ำ ดอกนี้เพื่อเตียเจ็บแล้ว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  เจ็บแล้วเจ็บร่วงโอ้ปะโถพี่อะเทพธนูไอ้น้องอย่ามาวัดกับพี่หุยหุยในตัวนี้ของมันต้องของไปย่อยไม้เนี่ย
หลับ หลับ
เลยเลย
โอ้ยไอ้รวยพี่ไอ้รวย
เอ้ยรวยเอ้ย
กลับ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  ไปพี่กลับบ้านก่อนเปล่า
เฮ้ยของยังไม่เยอะอะไรไปย่อยไปย่อยต่อได้อยู่เราเราเราคุมอยู่ได้เหล็กเก้าร้อยอ่ะ
ไปไปพี่ไปไป
เฮ้ยเป็นไงโหพี่โดนยิงโดนทุกดอกพี่เก่งเกินไปเมื่อวานแหนม
พี่โปธนูปะเนี่ย
โอ้โห โดนทุกดอกบอกเพื่อนรัก
พี่ดูผมรวยยังพี่ผมแต่งตัวรวยยัง
นะ เฮ้ยแก๊งเราแม่งมีแต่คนทรงรวยอ่ะชอบมากเลย
ใช่ไปพี่เราไปย่อยของไปย่อยของกัน แล้วบอกให้ในนี้ยังมันมันมันเดือดนะพี่ในเนี้ยโคตรเดือดอ่ะ มันอย่าไปตีถังไอ้ตรงตรงไฟฟ้ามันอะไปก่อนปะ
เฮ้ยคืนนี้พี่ก็อยากไปตีเหมือนกันนะแหนม
ไปพี่ไปไป
ตีถัง
<laughs> ครับ
<laughs> ไอ้ปืนปืนที่ถือ
เฮ้ยพี่มีธนูสองอันว่ะ เฮ้ยใจเอ้ยได้ไป
โอ้ยหน้าไปมา เอาดิเอาดิเอาดิดิ
เฮ้ยเฮ้ยพี่โดนพี่โดนพี่สามตัวสามตัว
อุ้ยสาม
โดนหนึ่งโดน
สาม
แรก
หนึ่งโดนหนึ่ง
ตัวซอยกูแดงสามตัว
อุ้ยโอ้ยตัวตัวปืนตะปูอีกแล้ว
สามตัวพี่ของเยอะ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 
โอ้โห
พี่เจ็บพี่เจ็บหนีไปเลยพี่
พี่วิ่งก่อนพี่วิ่งก่อนพี่วิ่งก่อนวิ่งก่อนของเยอะ
ปืนตะปูแม่งโกงอ่ะพี่เดี่ยว
ผมเจอไอ้ปืนตะปูอีกแล้ว มันโคตรแรงอ่ะ มันกำลังสนใจพวกผมอยู่พี่เจมส์พี่หนีไป พี่ดำน้ำ
ของพี่เยอะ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 ยิงเข้าหัวพี่เลยโคตรเจ็บเลยยิงเข้าเจ็บเลยของพี่เยอะยิงนี่
พี่ตายเหรอ
มันตายดิมันเอาปืนมูลยิงกระบาลนี่เนี่ย
ปืนธนูโคตรแรงอ่ะพี่
เฮ้ยเราเราเราถ้าเราสุ่มเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงดีวะ เพ่นกันปาราบเพ่นกันปาราบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มฟาร์มให้ได้ของแบบของเบื้องต้นเอาของพอสู้อ่ะ
เอาพวกปืนตะปูอะไรไปสู้กันเดี๋ยวพี่มันใช่แต่ปืนตะปูไว้เนี่ยมันเกรียนธนูมันสู้เราไม่ได้
เราคราฟได้นะพี่
พี่ได้ pickaxe ว่ะ โอ้ยไอหมอนี่แทงพี่ไอหมอนี่แทงพี่ไอหมอนี่แทงพี่
ใช้เหล็ก ใช้เหล็กเจ็ดสิบห้าเองพี่แหนมเดี๋ยวผมคราฟให้
มันแทงพี่เอามึงยิงมันสิเอามึง safe zone ยังไงวะเนี่ยไม่ยิงมันอ๋อขอบคุณมาก safe zone มึงยิงมันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไป safe zone ก่อนน้องเมื่อกี้ ช่วงนี้ปืนตะปูมันฮิตใช่เหรอมันยิงกันเก่งอะผมก็ยิงปืนตะปูนี่ยิงใครไม่โดนเลย เฮ้ยเนี่ยมันต้องฟาร์มของเบอร์ตัวให้ได้ก่อนน้อง อุ่นๆแล้วหัวเริ่มอุ่นๆแล้วฮะ ผมไม่เคยโดนใครรังแกผมขนาดนี้นะผมจะเอาคืนพวกมันอย่างสาสมจริงๆแหละไอ้พวกนี้ อีโวก้าเดี๋ยวนะปืนตะปูเฮ้ยเราก็คราฟได้นี่ปืนตะปูอ่ะ
ใช่ใช่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคราฟให้พี่
easy โอ้โห เอาปืนคราฟปืนแล้วยิงหน้าแม่งคืนเลย
อืมธนูไม่มีดอกเดียวด้วย
พี่ได้ของฟาร์มมาแล้วน้อง พี่กำลังเอาวิ่งกลับบ้าน
พี่ผมจะไล่ผมงัดไอ้นี่ไม่ได้สักที
เฮ้ยเองเองเราเราทำปืนตะปูให้ได้เราไปไล่กดหน้าเมื่อคืนพี่ไม่ยอมให้ใครรังแกเราขนาดนี้ละ
ผมคราฟไปได้กล่องแล้วพี่
อ่า เดี๋ยวยิงแม่งยิงมันเห็นรองเลยเนี่ย
พร้อม
พี่ได้ scrap อีกสิบสี่อัน พี่กำลังวิ่งกลับบ้าน เออเราพาพี่มาใช้ชีวิตชนบทแต่พี่เคยร่ำรวยแบบขนาดมหาเศรษฐีลูกบ้องแบบจนเหลือกินเหลือใช้เองพาพี่มาจนอีกแล้ว
ผมตามวิธีแบบสุดล่าฟ้าเขียวอะพี่มันไม่ตายผมก็ต้องตายอ่ะ
ตายตายตาย
ลูกลูกปืนตะปูเนี่ยเขาพกเท่าไหร่กันอ่ะ
ไม่ไม่รู้ผมผมไม่เคยใช้เลยอะพี่
นี่แหละครั้งแรก
มันแม็กละสิบหกอะพี่
ครั้งแรกที่พี่จะใช้อ่ะน้อง
แล้วปืนตะปู
ไปดูไปดู
ห้าสิบพี่เจม
ธนูเลย
ห้าสิบน่าจะเหลือนะ
แจ้งเกิดแน่นอนเลยเนมแจ้งเกิดแน่นอน
หุ้ยของของเยอะของเยอะ มันมีขาตีนเป็ดมันไม่ใส่ตีนเป็ดหนีผม ผมว่ายน้ำกลับบ้านเลยอะผมไม่สนแล้วพี่
อ่า พี่พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำเสื้อผ้าใส่สักตัวหนึ่งก่อน ให้มันดูแบบรวยๆหน่อย
ผมกำลังว่ายน้ำกลับบ้านพี่
ถ้าไม่งั้นมันมันจะดูจนเกินไป อ่ามา พี่พร้อมไปฟาร์มแล้วน้องเดี๋ยวเมื่อกี้พี่มี pickaxe อันหนึ่งไปพี่พาไปวิ่งฟาร์มพี่พร้อมแล้วพี่มีปืนแล้วพี่เก่งกล้าสามารถแล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ทดสอบการยิงก่อน
ไปพี่
ว้าย
ผมผมกำลังว่ายน้ำกลับบ้านพี่เจม
ปืนตะปูนี่มัน damage เท่าไหร่วะ damage สิบแปด
แม็กหนึ่งอะพี่ยิงโดนทุกเม็ดล่วงตัวเปล่า
แม็กหนึ่งยิงโดนตรงเม็ดร่วง
<laughs> ใช่พี่